ก็ ละลายให้กินมันเป็นเหมือนกันแต่ว่า รู้สึกว่าโอเคอยู่ครับ
อืมแล้วคุณหมอได้เอาไปเยอะไหมครับที่ไปแบ่งให้เกษตรกรใช้อะครับ
ก็ประมาณ3 รายแต่ว่าไอ้ขวดนี้คือมันแบ่งยากเนาะ ผมก็ลองประมาณ3 รายกับของผมด้วย
อ๋อลองด้วยเนาะ แล้ว
ครับแต่
ครับแล้ววัวคุณหมอเป็นไงบ้างครับมีปฏิกิริยา
ก็ไม่มีอะไรเลยคือมันดีขึ้นอ่ะ
อ๋อมัน
ถามจริงก็ร่าเริงไอ้ตัวที่ให้กินอ่ะคือผมละลายให้กินเนาะให้กินกับน้ำมันก็กิน ตอนแรกนึกว่ามันไม่กินเนาะ แต่สุดท้ายมันกินหมดเลย
<laughs> มันก็เป็นกลิ่น
ในถังอ่ะมันคือมันเป็นสารธรรมชาติเนาะมันชอบอยู่แล้วพวกสารคลอโรฟิลเนาะพวกบัวเนาะมันก็กินได้อยู่แล้วเนาะใช่ไหม
ครับครับมันก็กินยากอยู่
แต่ที่ผมดีใจคือเมื่อเช้าไอ้คนที่เป็นหนักอ่ะผมให้เขาไป ทิ้งยาไว้ให้นั่นแหละบอกว่าแช่ตู้เย็นไว้เด้อหลังจากเปิดขวดเนาะครับ
ครับ
แล้วผมก็บอกวิธีเขา ปรากฏว่าเมื่อเช้าก็โทรมาจากที่ผมไปรักษาจนไอ้เกือบครึ่งเดือนแล้ววัวตอนนี้
อืม
บวมตรงเหนียงบวมตรงขาแล้วก็เป็นตุ่มทั้งตัวเลย ปรากฏว่าพี่ ทำไมมันดีแท้ครั้งเดียวเองยุบหมดเลยเขาว่า เดี๋ยวผมจะไปดูหน้างานอยู่ตอนนี้ครับนั่นแหละ
โอ้ ก็รบกวนคุณหมอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานให้ด้วยนะครับเดี๋ยว
ใช่ใช่ครับแต่วัวตัวนี้ผมก็ถ่ายมาก่อนหน้านั้นแล้วว่ามันหนักอาการ
ผมกำลังคุยกับ ครับ กำลังคุยกับหัวหน้าอยู่ว่ากำลังนัดหมายกันว่าเออเดี๋ยวเราเสร็จจากงานเสาร์อาทิตย์นี้เราก็จะลงพื้นที่ทันทีเลยครับ
ครับครับนั่นแหละดีใจด้วยถ้ามันได้ผลคือก็อยาก
เพื่อที่
จริงแล้วผมมองดูแล้วมันเป็นสารธรรมชาติมันมีผลอะไรเลย
อืม
มันที่ผมตอบรับที่รับโทรศัพท์จริงๆติดต่อมาเยอะมากทั้งวัคซีนทั้งอะไร โทรมาหาผมแต่ละวันไม่รู้เท่าไหร่แต่ผมบอกว่า ไอ้ตัวนี้ที่ผม รับมาทดลองอ่ะก็คือมันเป็นสารธรรมชาติ คือผมก็ทำกับเรื่องอินทรีย์เนาะถ้าพูดจริงเนาะผมไม่ชอบเรื่องเคมีอยู่แล้วครับ
ครับครับโอเคครับก็ยินดีครับที่
ก็เลยบอกว่าโอเคเลยผมบอกว่าโอ้ถ้าผลตอบสนองมาอย่างนี้มันก็โอเคได้
ยินดีครับที่เกษตรกรเขาแบบเอาไปใช้แล้วเขาแบบได้ผล เพื่อรักษาชีวิตน้องวัวคือมันน่าสงสารแล้วผม
ครับ ใช่ราคามันไม่ใช่ น้อยๆครับถ้าจริงๆแล้วบางตัวไปขายได้เป็นแสนอ่ะบางตัวก็ไม่ต่ำกว่า30,000เนาะ
ใช่ครับมัน
ทีนี้ ครับ
มันคือความหวังของบ้านเลยอะเป็นค่ารถค่านู่นค่านี่อะไรของเขาเป็นรายจ่ายของเขาไงคุณมันถ้ามันตายไปปุ๊บมันเสียเลยไง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ก็
ผมว่าโอเคอยู่เดี๋ยวผมตามผลงานให้เด้อเดี๋ยวถ้าลงพื้นที่มาเดี๋ยว แจ้งผมด้วยนะเพราะว่าผมงานก็วุ่นอยู่
ครับครับ
ถ้าไง ตัวว่าอาจจะไม่เจอกันแต่ว่ายังไงก็ต้องเจอกันอยู่ดีแหละครับเดี๋ยวไปดูหน้างานด้วยกัน
ครับ ก็เดี๋ยว